ในการฟิตเครื่องยนต์นะครับ แต่ละครั้งเนี่ยหัวใจหลักเลยนะครับ ที่ไม่อยากให้เพื่อนๆมองข้ามนะครับ ก็คือ ปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ วันนี้เราก็จะพาไปดูนะครับสำหรับปั๊มน้ำมันเครื่องตัว D-Max ตัว 1.9 นะครับ ถ้าเกิดนะครับ เพื่อนๆนะครับหรือออกมาแล้วนะครับ ก็ให้เช็คดูว่ามันเป็นรอยไหมหรืออะไรแบบนี้เนาะแต่ถ้าเกิดถ้ามันเป็นรอยปุ๊บเนี่ยนะครับ บางคนนะครับที่จะไปดูเนี่ยแล้วยังไม่รู้ว่าจะเลือกเป็นยี่ห้อไหนดีนะครับ วันนี้เราก็เลยนะครับจะมาแนะนำนะครับสำหรับปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ที่ มีคุณภาพที่ดีเลย แล้วก็เป็น part เดียวกับอันที่ติดรถมาเนาะก็คือเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับ ก็เลยจะพานะครับไปดูว่าถ้าเกิดมีการเปลี่ยนเนี่ยอยากจะแนะนำให้เป็นยี่ห้อแบบที่ผมกำลังจะบอกเพื่อนๆเนาะนะครับ เพราะว่าที่สำคัญเลยที่ผมเคยบอกนะครับ อะไรที่ของแท้ มันแพงเยอะนะครับ เราก็จะมาแนะนำเป็นเกรดที่รองลงมาแต่คุณภาพใกล้เคียงกับของแท้นะครับ วันนี้เราก็เลยจะพาไปดูนะครับสำหรับปั๊มน้ำมันเครื่องในตัว D-Max ตัว 1.9 นะครับว่าถ้าเกิดมีการเปลี่ยนเนี่ยอยากจะแนะนำเป็นยี่ห้อนี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่ทีนี้จะบอกว่าส่วนใครที่อยากจะใช้เป็นของแท้ อันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะมาแนะนำอันที่ว่ามันใช้ได้แต่ว่ามันดีพอๆกันครับ เดี๋ยว ไปดูเลยว่าปั๊มน้ำมันเครื่องของ D-Max 1.9 เนี่ยถ้าผมจะแนะนำเป็นยี่ห้อไหน เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับผม นี่ก็คือหน้าตาของปั๊มน้ำมันเครื่องใน D-Max ตัว 1.9 นะครับ เรามาดูอันที่เป็น ซ้ายมือของเราก่อนนะครับ อันนี้ก็คือเป็นของแท้นะครับที่ถอดออกมาจากเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตามันก่อนนะครับ นะฮะหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ที่ผมบอกว่าไอ้ยี่ห้อที่มันเป็นติดรถมานั้นเป็นยี่ห้อไหนแล้วดูจากตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมพลิกให้ดูเลยนะครับ ยี่ห้อของมันก็คือนี่นะครับ เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ TBK นะครับนี่ TBK นะครับนะฮะ แบบนี้นะฮะ แล้วก็จะบอกว่าอย่างนี้นะครับ แล้วทีนี้อันขวางขวามือ ที่ผมบอกนะครับ ก็คือเป็นยี่ห้อTBK นะครับที่เป็น TBK เขาออกมาทำของเขาเลยนะครับ มันก็เลยราคามันก็เลย drop ลงมานะครับ แต่ว่า คนทำก็คือ TBK นะครับ เฮ้ย BTK นะครับแหมพูดไปพูดมาสักหลงซะแล้วครับนะแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยพี่มั่วหรือเปล่าวะเอาอะไรมาพูดนะครับ ก็คือเอามาให้ดูเลยว่าอันนี้คือเป็นของแท้ติดรถจริง ๆ แล้วก็ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนเนี่ย ถ้าเกิดใครไม่อยากจะเสียตังค์แพงนะครับ ก็มาใช้เป็นยี่ห้อนี้ได้เลยส่วนใครที่อย่างที่บอกนะส่วนใครที่อยากจะใช้เป็นของแท้ห้าง ก็เป็น part ห้างออกมาแล้วก็แกะข้างในก็คือ BTK นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไร แล้วแต่ความเชื่อแล้วแต่ความศรัทธานะครับ ก็แค่มาฝากเอาไว้นะครับ ไม่อยากให้ไปเสียเงินแพงโดยไม่จำเป็นนะครับ นะฮะก็ประมาณนี้เนาะก็มาฝากไว้นะครับสำหรับเคล็ดลับความรู้วันนี้ก็ เอามาบอกเพื่อนๆไว้ประมาณนี้เนาะส่วนใครที่อยากจะรู้อะไรก็เหมือนเดิมนะครับสามารถทักเข้ามาถามได้นะครับ บางทีก็อาจจะตอบช้านิดนึงนะครับแต่ว่าตอบทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับปั๊มน้ำมันเครื่อง D-Max 1.9 นะครับ ถ้าไม่อยากจ่ายแพงก็แนะนำเป็นยี่ห้อนี้ครับได้ดีมีคุณภาพนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ที่นี้ครับผมขอบคุณมากครับ